CPF Feed Smart Merchant หากคุณเป็นหนึ่งในเกษตรกรฟาร์มพื้นที่ห่างไกล ไม่สะดวกในการหาซื้อสินค้า เพียงคุณสั่งซื้อสินค้าผ่าน www.vmall.com/cpffeed รายการสินค้าที่คุณสั่งจะวิ่งเข้าสู่ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย โดยแจ้งเตือนผ่าน SMS และอีเมล หลังจากนั้นร้านค้าตัวแทนจำหน่ายจะทำการตรวจสอบคำสั่งซื้อ เตรียมสินค้าและออกใบเสร็จ โดยทางร้านค้าตัวแทนจำหน่าย มีระบบหลังบ้านที่ทำการดูแลสต็อกสินค้า หากมีสินค้าที่ไม่เพียงพอ ระบบจะทำการสั่งซื้อสินค้าใหม่ด้วย B2B Platform และทำการจัดส่งสินค้าตามพื้นที่ที่ทำการสั่งซื้อทันที โดยหลักการ 3 ส่วนที่ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายให้ความสนใจคือ 1. Location Based ครอบคลุมพื้นที่จำหน่าย และจัดส่งสินค้าให้แก่ลูกค้าออนไลน์ ลูกค้าสามารถมองเห็นร้านค้าในเขตพื้นที่ที่ระบุเท่านั้น หากอยู่นอกเขตพื้นที่การให้บริการของแต่ละร้านค้าจะไม่สามารถเห็นร้านค้านั้นๆได้ เนื่องจากขอบเขตพื้นที่การจัดส่งที่ไม่ครอบคลุม 2. Cash on Delivery การชำระเงินปลายทาง เพื่อความสะดวกในการจ่ายเงินสดของลูกค้าเมื่อมีสินค้ามาถึง หรือสามารถจ่ายผ่านช่องทางออนไลน์ที่สะดวกและช่วยให้รวดเร็วมากขึ้น 3. Dealer Logistics การขนส่งสินค้าด้วยตัวเองของร้านค้าตัวแทน หากลูกค้าอยู่ในเขตพื้นที่การให้บริการ ลูกค้าสามารถทำการสั่งซื้อ และรอสินค้าในการจัดส่งได้ภายใน 3 วัน เกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์ได้รับความสะดวกในการสั่งซื้อสินค้า และยังได้ Promotion พิเศษจากการสั่งซื้อ เช่น การสะสม True Point หรือส่วนลดพิเศษต่างๆ ส่วนร้านค้าตัวแทนจำหน่ายได้เพิ่มช่องทางการขายผ่านออนไลน์ทำให้เพิ่มฐานลูกค้ารายใหม่ มีระบบบริหารจัดการร้านค้าที่ดี รวมถึงระบบสร้างความผูกพันกับลูกค้าสมาชิก ส่งผลให้ยอดขายเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกัน คลิกเลยที่ www.vmall.com/cpffeed ช่องทางการซื้อขายสินค้าในรูปแบบ Marketplace ที่ออกแบบมาให้ใช้งานง่าย และสะดวกกับคุณมากขึ้น CPF Feed ผู้นำด้านการขายอาหารสัตว์ออนไลน์ที่เคียงข้างเกษตรกรไทย